กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนักเตะกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่เก่านะครับก็มาจากการ re-rank นะผมไม่เคยเล่นด้วย นะครับผมเป็นนักเตะที่ได้จากการเปิดมานะครับก็ไม่ได้ขายแต่มาเอามารีวิวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าจะเป็นใครนะครับผม นี่ครับผม เป็นหน้าคู่นะครับเป็น Owen กับ Drogba นะครับผม เป็น Owen กับ Drogba นะ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเป็นไง Drogba ผม train ไป5นะเดี๋ยว Owen ผม train 5บ้างเลยก็ได้ จะได้เท่าเทียม โอเคมาจะได้พอวัดพอวากับ เขาได้หน่อยนะครับโอเค ดู Drogba กันนะครับอันนี้ train 5นะ train 5ไม่ตีไม่อะไร ครับก็คือ รูปร่างดีนะครับเท้าดี พลังงาน skill ใช้ได้เลยนะครับผม ก็ความเร็ว 91 นะครับการยิง 94 นะครับส่งบอล 77 นะครับการเลี้ยงบอล 83 แล้วก็ สภาพร่างกาย 90 นะโอ้ยว่าแข็งแกร่งเร็วแล้วก็ยิงคมนะครับตัวนี้ มีลูกโหม่งครับยิงไกลนะแล้วก็เหนือชั้นนะครับค่าพลัง มานี้เลยนะครับ ค่าพลังมงดีนะตัวนี้แล้วก็ work rate สูงสูงนะครับสำหรับดิดิเย่ Drogba ตัวต่อมาครับไมเคิล Owen นะครับ นี่สูง173หนัก70เท้าโอเคขวาซ้าย4 skill อาจจะแย่หน่อยนะครับ3ดาว พลังงาน4ครึ่ง ความเร็ว97นะครับการยิง90ส่งบอลไม่ค่อยดีนะครับ67เองการเล่นบอล91แล้วก็ตัวเล็กนะครับสภาพร่างกาย64เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นแก้กับดักล้ำหน้านะครับผม ก็ยิงปั่นโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็ว ถือว่าดีนะ ติดไปที่บางนะครับบางมาก จะโหม่งได้อยู่โหม่ง85นะฮะ ปานกลางปานกลางนะ work rate โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ไป เจอคนเทพซะด้วย มาครับผมเริ่มเกม เราเกียร์บอลนะบุกจากซ้ายไปขวา ครับ มานี่โอ้โหโดนเบียด มาครับเฟอร์นันเดส วอลเกอร์มาอีซักโอ้โห speed เร่งมาล็อกทิ้ง โอ้โหแล้วโคตรโหดเลยครับ ซักแดงนะ โอ้โห โคตรไวโคตรคม เนี่ยยึกยักยึกยักกันอยู่ครับวาริโอลงไปเลยแล้ว fake shot หนึ่งทีแล้วปั่นด้วยขวาเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนไปนับหนึ่งเลยครับฝ่ายตรงข้าม ครับ โอ้โห มาครับวอลเกอร์ เวลา โอเว่น เราก็ทำได้ เราก็ทำได้เราก็ทำได้ ใช้จุดเด่นดิ ใช้จุดเด่นของ Drogba ครับ เปิดโมงแม่งเลย ไม่มีอะไร นี่โอ้โหมงทรงพลังอะรู้จักปะ มาดี หนึ่งเท้าครับ มาที่สบอสตา บูดิกเร็วนะครับตอนนี้ แล้ว เปิดไปเลยนะเอาแล้วเราเก็บได้นะครับ ไปครับไป ฟิโก้เอาละฟิโก้ เปิดติดนะครับ อ้าวมงโอ้โหที่เซฟโรเมโร โอ้โห แล้วโดนสวนมาไหมไม่โดนครับติดอาเก้มาวีล่าคุณติด โอเว่น แล้วใจโอ้โหติดใจบอล ของบอตต้าลาม บูริก ซิลิสกี้ติดฟิโก้ โอเว่นได้ไหมโอ้โหโอเว่นไม่น่าได้หรอกตัวเล็กเกินครับ โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับก็ เสมอกันที่อยู่1-1นะครับผม ก็เป็นคุณเทพซ่าที่ออกนำก่อนแล้วเราก็มาตีเสมอได้นะครับ ต่อครึ่งหลังครับ โอเคครับมา โอ้โหหลังหัก หลังหัก โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับเปิดอย่างเดียวครับให้ Drogba นะ นี่ก็มารีวิว Owen หรือ Drogba วะเนี่ย เอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วครับ ปึ๊บโอ้โหเป็นไง ลนไงเขาเรียกว่าลน ยิงโอ้โห Drogba โอ้ยอะไรวะนะ มาครับมาที่อีซัก ซาร่า เลี้ยงบอลอยู่ครับ เลี้ยงเขากลางไปที่รามออกให้อีซัก เบรเดส มูริกเลี้ยงแล้วครับพร้อมเปิด โอ้โหติดน้อย เซฟครับ เกือบไป โอ้ยตู้ประตูโอเค ไปครับให้ Owen โอ้โหเลนเชง เกือบติด เอาละ โดน อูเนี่ยโดน
ไอ้สัส
โอ้ กองหลังแม่งอะไรไม่รู้ โอ้โหเช็ดขาด เตะทิ้งไปเลยครับหมดเวลา แพ้นะครับ โอ้โหได้ลูกมงจากดิเด Drogba ตัวเดียวครับส่วน Owen หายไปไหนไม่รู้ ครับผม ก็ประมาณนี้นะกันครับเดี๋ยวดู เราก็ยิง โอกาสยิงเท่ากันเลยนะครับ 3-3 3-3 นะ เรา ไปโดนอีซัก2ลูกไง ไม่งั้นก็ไม่แพ้นะครับ มาเดี๋ยวเราดูสรุปหลังเกมหน่อยนะครับผม โอเคก็สำหรับ Drogba นะโอเคเลย Drogba นี้คล่องนะครับคล่องดี ยิงคมมงดีสุดๆนะครับเปิดโมงอย่างเดียวนะครับ ผมอาจจะเน้นเปิดโมงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมอะจากที่เล่นมานะหลายเกมอยู่ คล่องนะครับแล้วก็มง อาจจะเป็นยังไม่เห็นมาเลยนะตัวแบบตัวพรามแบบ แต่ถ้ามาผมว่าเก่งนะครับผมว่าเก่งเลย ก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับดิเดีย Drogba ผมให้9เลย9เต็ม10ส่วน Owen มันไม่เจอเลยว่ะหรืออาจจะเก่งหน้าเดี่ยวว่ะ ไม่เจอเลยนะมันไม่ค่อยโดดเด่นเท่า Drogba นะครับผม แต่ก็เร็วนะเลี้ยงดีเร็วแต่ว่าอาจจะบางไปหน่อยนะครับ อาจจะบางไปหน่อยอาจจะเล่นอาจจะ เหมาะกับการเล่นหน้าเดี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ Owen ผมให้8แล้วกันนะฮะโอเค ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ กองหน้าคู่นะครับผมที่มารีวิวนะครับก็ประมาณนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ